สวัสดีค่ะ จอยโสภาจันทารุไมยนะคะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ CV Summary ค่ะ สัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมนั้น ไปทำความรู้จักกับบริการทางการแพทย์เพื่อผู้ที่มีบุตรยากนะคะใช่แล้วค่ะนั่นก็คือบริษัท Genesis Fertility Center หรือว่า GFC นั่นเองนะคะ ปัจจุบัน GFC เขามี สาม สาขาแล้วนะคะคุณผู้ชม อยู่ที่อุบลราชธานี อยู่ที่พระราม สาม และสาขาใหม่ล่าสุดอยู่ที่พระรามเก้า International นะคะ ซึ่งสาขานี้ผู้บริหารเขาตั้งเป้าไว้เลยนะคะว่าจะไว้สำหรับการขยายฐานลูกค้าที่เป็นชาวต่างชาติมากยิ่งขึ้นค่ะ ความท้าทายนี้จะอยู่ตรงไหนไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ
บริษัท Genesis Fertility Center จำกัด มหาชน หรือ GFC ทำธุรกิจให้บริการทางการแพทย์สำหรับผู้ที่มีบุตรยากแบบครบวงจร ด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ช่วยการเจริญพันธุ์ที่ทันสมัย โดยมีอัตราความสำเร็จในการตั้งครรภ์สูงถึง เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ และยังมีทีมแพทย์ที่มีประสบการณ์สูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งรองศาสตราจารย์นายแพทย์พิทักษ์ เหล่าเกริกเกียรติ ซึ่งมีชื่อเสียงในการรักษาเคสที่ยากนะคะ มีนักวิทยาศาสตร์เพาะเลี้ยงตัวอ่อนที่ได้รับใบรับรองจากสมาคมนักวิทยาศาสตร์เพาะเลี้ยงตัวอ่อนไทย ซึ่งมีจำนวนมากเป็นอันดับต้นๆของประเทศ สำหรับรายได้ของ GFC มาจาก ห้า บริการนะคะ คือการให้บริการตรวจเบื้องต้นก่อนให้คำแนะนำหรือรักษา การให้บริการรักษาผู้ที่มีบุตรยากด้วยวิธี ไอ ยู ไอ การให้บริการรักษาผู้ที่มีบุตรยากด้วยวิธี อิกซี่ การให้บริการตรวจพันธุกรรมของตัวอ่อน และการให้บริการแช่แข็งไข่และการฝากไข่ นอกจากนี้ GFC ยังใช้กลยุทธ์สร้างความสัมพันธ์กับลูกค้า และใช้ช่องทางออนไลน์ เช่นเว็บไซต์และโซเชียลมีเดียในการทำการตลาดและการเข้าถึงลูกค้า ทำให้เกิดการบอกแบบปากต่อปาก GFC เข้าจดทะเบียนและซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ mai เมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปัจจุบันนายแพทย์พิทักษ์ เหล่าเกริกเกียรติ และนายแพทย์ประมุข วงศ์ธนเกียรติ เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ สอง อันดับแรก รวมกันประมาณ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แม้ว่าที่ผ่านมาราคาหุ้นของ GFC จะผันผวนนะคะ แต่ผู้บริหารก็ยืนยันว่าธุรกิจยังเติบโต และยังสามารถจ่ายปันผลอย่างสม่ำเสมอ
กรณีของที่เดิมนะครับเราขอยอมรับว่าเราเป็นลูกค้าเรายังมีเป็นคลินิกที่คิดว่าเป็นเบอร์หนึ่งนะครับของ ลูกค้าที่เป็น base ของคนไทยนะครับแต่ตอนนี้เรากำลังจะบุกเข้าไปนะครับในลูกค้าที่เป็นลูกค้าต่างประเทศนะครับ base ต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่เราทำนะครับเราทำการรองรับมาตรฐานนะครับทั้ง location นะครับทั้งในเรื่องความทันสมัยของเครื่องมือนะครับในเรื่องของความสมัยของการที่เลี้ยงตัวอ่อนให้การ success หรือความสำเร็จยังสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับมีการตลาดนะครับแล้วรวมทั้งการโปรโมทคุณหมอมีการให้ความสำคัญกับเรื่องของเทคนิคการแพทย์นะครับให้ความสำคัญในเรื่องของความก้าวหน้าของเรื่องของเทคโนโลยีของพวกบรรดา ของคุณหมอของนักวิทย์และทีมอย่างเต็มที่นะครับและที่สำคัญก็คือเรามีการดูแล ใส่ใจอย่างที่เราบอกว่าเราใส่ใจในความสำเร็จนะครับของกับทุกคน เพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าจากกลยุทธ์เนี้ยนะครับเรายังทำให้เรามีความเติบโตต่อเนื่องนะครับที่สำคัญยิ่งกว่านั้นครับยังคงขอย้ำนะครับตั้งแต่ตอนโรดโชว์แล้วนะครับว่ายังคงย้ำของความเป็น dividend stock นะครับเป็นหุ้นปันผล แล้วก็เป็นหุ้นเติบโตอย่างต่อเนื่องแน่นอน
GFC มีการปรับเพิ่มราคาค่าบริการเฉลี่ยอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงปลายไตรมาส สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเคสที่เลือกใช้บริการกับนายแพทย์พิทักษ์ ปรับเพิ่มขึ้นจาก สามแสน บาท เป็น สี่แสน บาท ล่าสุด GFC กำลังจะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการที่สาขาพระรามเก้า International นะคะ ซึ่งตั้งอยู่บนทำเลศักยภาพใจกลางกรุงเทพมหานคร ใกล้ถนนมอเตอร์เวย์ โดยเป็นอาคารขนาด เจ็ดพันเก้าร้อย ตารางเมตร สูง หก ชั้น ได้รับการออกแบบมาเพื่อรองรับผู้ใช้บริการมากกว่า หนึ่งพัน รายต่อปี มีห้องตรวจที่สามารถขยายได้สูงสุดถึง สิบสอง ห้อง ห้องปฏิบัติการเลี้ยงตัวอ่อนที่ใช้เทคโนโลยีระบบปิด จำลองสภาพแวดล้อมเหมือนครรภ์มารดา พร้อมติดตั้งระบบ เอ ไอ ที่ช่วยตรวจสอบและควบคุมคุณภาพ นอกจากนี้ยังมีห้องเก็บตัวอ่อนและไข่แช่แข็งที่รองรับได้ถึง เก้าร้อย ฟองต่อถัง โดยมีระบบป้องกันความเสียหายอย่างครบถ้วน ใช้งบลงทุนกว่า สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาท
แล้วก็สาขาพระรามเก้ามันเป็นการ ต่อยอด ขยายคนไข้จากพระรามสามมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวนี้ครับผมอยากให้มองในระยะยาวว่าหลังจาก GFC เข้ามาเรามีทำโปรเจกต์ต่างๆเนี่ยเป็นไปตามที่เรา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะรับปากไว้กับนักลงทุน นะครับแล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่เห็นเป็นชิ้นเป็นอันจริงๆ นะครับแต่ว่าก็อาจจะต้องใช้เวลาในการ take off ตัวนี้มันเหมือนกับตอนที่ผมเปิดสาขาพระรามสามใหม่ๆนะครับมันต้องค่อยๆมีการ เพิ่มขึ้นของคนไข้อย่างคนไข้ต่างประเทศนะครับมันเป็นอะไรที่ใหม่มากๆสำหรับเรา ถึงแม้ว่าจำนวนของคนไข้ต่างประเทศในคลินิกอื่นจะจะลดลงนะครับแต่ของ GFC จากที่เราไม่เคยมีเลยคนไข้ก้อนนี้เนี่ยพอมันมีเข้ามาครับมันก็เป็นตัว top up ให้กับ GFC ได้ นะครับแล้วเราก็ไม่ได้มองแค่ประเทศจีนประเทศเดียวนะครับเรายังมองประเทศอ่า ซี อาร์ ดี นะครับอ่าเรามีการติดต่อไปแล้วนะครับทาง Middle East นะครับก็มีการคุย ครับผม
ราคาและความน่าเชื่อถือของบุคลากรทางการแพทย์เป็นจุดเด่นที่สำคัญของ GFC นะคะ แต่การที่อัตราการเกิดของเด็กไทยลดลง เป็นความท้าทายต่อธุรกิจนี้ในระยะยาว รวมทั้งกฎหมายไทยยังกำหนดให้คู่สมรสต้องจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และห้ามเลือกเพศบุตร ซึ่งเป็นข้อจำกัดในการให้บริการ ในขณะที่บางประเทศมีกฎหมายที่ผ่อนคลายกว่า ทำให้คลินิกในต่างประเทศมีความได้เปรียบในเรื่องนี้ นอกจากนี้การเปิดสาขาใหม่ทั้งที่อุบลราชธานีและพระรามเก้าทำให้ GFC มีต้นทุนค่าใช้จ่ายและค่าเสื่อมที่เพิ่มขึ้น เฉพาะที่สาขาพระรามเก้าอยู่ที่ประมาณเดือนละ สอง ล้านบาท การหารายได้ด้วยการขยายตลาดไปสู่ลูกค้าชาวต่างชาติผ่านเอเย่นจึงเป็นความท้าทายที่นักลงทุนต้องติดตาม
ผมว่าจุดแข็งของ GFC ก็คือหมอพิทักษ์เนี่ยเป็นเป็นหมอที่มีชื่อเสียงมากครับ ก็คือแกรักษาเคสยากๆที่แบบมาจากที่อื่นที่แบบ เอาเอาทำไปสิบทีหรือห้าทีมันมันไม่สำเร็จมันมาสำเร็จที่แกเยอะครับผมแล้วราคาผมว่ามันก็สมเหตุสมผลนะครับเออผมผมก็มีทำที่อื่นก็ก็แพงกว่านี้ครับ ปีนี้ผมว่ามันมีความท้าทายตรงที่ว่าเราเปิดที่ใหม่เนี่ยคือที่นี่กับที่อุบลเนาะยังไงจะมีค่าเสื่อมพวกค่าค่าค่าจ้างพนักงาน ค่าจ้างอ่า embryologist เนี่ยมันจะมาก่อน ผมว่ามันก็แบบเป็นการลงทุนถ้าระยะสั้นอ่ะอาจจะ concern นักลงทุนจะ concern เรื่องว่าเอ้ยคุณสร้างตึกใหม่ค่าเสื่อมค่าพนักงานทุกค่าใช้จ่ายมาแต่ระยะยาวผมว่าถ้าสามารถจับตลาดจีนได้อ่ะอันนี้ผมว่ามันก็มันก็ยังน่าจะโอเค ผมว่าความท้าทายมันก็มีตลาดจีนเพราะเดี๋ยวนี้จีนเขาก็ก็ก็มี co-pay ในในประเทศเขาเองสมมติไอ้คุณคุณมาทำที่ประเทศจีนเองอ่ะเขาจ่ายครึ่งหนึ่งก็สองคือจีนแต่ก่อนนะที่คนจีนมาที่ไทยเยอะเนี่ยเพราะว่ามันเลือกเพศไม่ได้แต่ปัจจุบันนะเขาก็เขาปิดตาข้างเนี้ยก็คือเลือกได้ผมว่าเป็นความท้าทายนะแล้วอย่าง GFC เนี่ยก็ยังไม่เคยทำตลาดต่างประเทศเนาะก็คือตลาดไทยอ่ะคุณแข็งคุณเก่ง branding คุณได้หมอพิทักษ์เนี่ยแต่ว่าพอไปต่างประเทศอ่ะผมว่า สำคัญคือ agent คุณต้องหา agent ที่ที่ที่แบบผูกติดผูกปิ่นโตได้ให้ให้ผลประโยชน์เขาแบบเหมาะสมอย่างเงี้ย ต้องหาสักสองสามเจ้าเงี้ยมันถึงจะแบบไปได้
การแข่งขันในอุตสาหกรรมรักษาผู้ที่มีบุตรยากค่อนข้างสูงนะคะ โดยมีคลินิกและโรงพยาบาลให้บริการด้านนี้ประมาณร้อยแห่งทั่วประเทศไทย ซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในกรุงเทพมหานคร อย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์เชื่อว่าการที่สาขาพระรามเก้ามีแลบเป็นของตนเองที่ทันสมัย น่าจะรองรับลูกค้าจากจีนที่มาขอรับบริการได้ ซึ่งก็จะทำให้กำไรของ GFC ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด น่าจะเติบโตได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ จากการปรับขึ้นราคาและการรับรู้รายได้จากสาขาที่อุบลและพระรามเก้าแบบเต็มปี โดยให้ราคาเหมาะสมของ GFC ที่หุ้นละ แปดบาทยี่สิบ สตางค์
คือถ้ามองจากอดีตเนี่ย ลูกค้า ส่วนใหญ่ก็ของ GFC ก็อยู่ในประเทศ แต่ลูกค้าต่างประเทศจริงๆอ่ะ ตอนที่เศรษฐกิจเราดีๆจากการท่องเที่ยวอ่ะนักท่องเที่ยวที่มา เที่ยวเมืองไทยนอกจากจะมาเที่ยวเรื่องของดูธรรมชาติแล้วแล้วก็จะมาเขาเรียกว่าเป็น medical tourist ที่เข้ามาทำ เอ่อให้บริมาใช้บริการด้านการแพทย์ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ ผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าการท่องเที่ยวเราบูมขึ้นมากลับมาเนี่ยวันนี้ก็น่าจะเป็น demand ที่จะช่วยเข้ามาเสริมเพิ่มเติมให้กับตัว GFC ในอนาคตด้วยนะครับ และประกอบกับ เอ่อเรื่องของกฎหมายต่างๆ ที่ตอนนี้ก็เห็นว่า กฎหมายเรื่องการสมรสเท่าเทียมเนี่ยมันมันมันเริ่มแล้ว นะซึ่งคนที่สมรสเท่าเทียมเนี่ยก็จะไม่มีลูกแน่นอนนะก็ได้ซึ่งตรงนั้นก็จะเป็นตัวหนุนทำให้ demand demand ของการทำเด็กหลอดแก้วหรือว่า การทำ ไอ วี เอฟ พวกนี้ เพิ่มขึ้นได้
ปัจจุบันนะคะลูกค้าของ GFC เนี่ยเป็นคนไทยค่ะ ที่เกิดจากกลยุทธ์แบบปากต่อปากนะคะ แต่ว่าในอนาคตผู้บริหารตั้งเป้าไว้ว่า จะมีการขยายพอร์ตที่เป็นลูกค้าชาวต่างชาติเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะคะ แล้วก็คาดว่าลูกค้าต่างชาติรายแรกค่ะ จะเข้ามาใช้บริการในช่วงหลังจากเทศกาลตรุษจีนนี่แหละค่ะ ขอบคุณสมาคมนักลงทุนประเทศไทยด้วยนะคะ ที่พาไป visit ในครั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆเหล่านี้ได้ในทุกช่องทางออนไลน์ของทันหุ้นที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้นะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อน สวัสดีค่ะ